สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักของ Kru Tuck นะคะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาคอมพิวเตอร์กันอีกแล้ว วันนี้เดี๋ยวครูจะมาเปิดวิดีโอให้พวกเราดูเหมือนเดิม สิ่งที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือคำสั่งต่างๆในแถบเมนูบาร์ค่ะ ครูจะให้นักเรียนไปดูว่าคำสั่งต่างๆในแถบเมนูบาร์มีอะไรบ้าง เราไปดูวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
แถบคำสั่งหรือริบบอน หลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วในหน้าจอหลัก จะเห็นแถบคำสั่งที่มีอยู่กัน 8 แถบ แต่ละแถบคำสั่งประกอบด้วยคำสั่งแยกแต่ละกลุ่มการทำงาน เราเรียกโดยรวมว่าริบบอน 1. หน้าแรก แถบคำสั่งทั่วไปสำหรับจัดรูปแบบเอกสารในส่วนหัวข้อความ ปรับสไลด์สีในส่วนหน้าย่อเป็นต้นนะครับนี่นะครับ มีฟอนต์ สี พื้นฐานเลยครับเนี่ย center กลาง ตัวหนาตัวทึบ 2. แทรก แถบคำสั่งสำหรับตารางรูปภาพวัตถุต่างๆ เช่นกราฟิกเป็นต้น รูปภาพ รูปร่าง รูปภาพครับ สามารถเอามาเข้าเองได้ 3. ออกแบบ แถบคำสั่งสำหรับการตกแต่งธีม ให้กับรูปแบบข้อความในเอกสารให้เป็นรูปแบบอัตโนมัติ 4. เค้าโครง แถบคำสั่งสำหรับจัดการเค้าโครงหน้าเอกสาร เช่น ปรับขนาด ระยะขอบ ระยะห่างของย่อหน้า เป็นต้น 5. การอ้างอิง แถบคำสั่งสำหรับอ้างอิงถึงข้อมูลในเอกสาร เช่น สารบัญเนื้อหา ภาพ ตาราง หรือเชิง เป็นต้น 6. การส่งจดหมาย แถบคำสั่งสำหรับสร้างจดหมายเรียน ซองจดหมาย ฉลาก หรือลาเบลต่างๆ 7. รีวิว แถบคำสั่งสำหรับตรวจทานเอกสาร เช่น ติดต่อการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาและรูปแบบ เป็นต้น 8. มุมมอง แถบคำสั่งสำหรับปรับเปลี่ยนมุมมองขณะทำงาน เช่น ย่อขยาย เปลี่ยนจัดเรียงหน้าต่างโปรแกรม เป็นต้น 9. ไฟล์ แถบคำสั่งสำหรับทำงานกับไฟล์เอกสารประกอบด้วยคำสั่งย่อยที่ใช้ในการจัดไฟล์และสร้างไฟล์ใหม่ 10. ใหม่ การสร้างไฟล์ใหม่ 11. เปิด การเปิดไฟล์งานเดิม 12. บันทึก การบันทึกไฟล์ 13. บันทึกเป็น การสั่งเก็บแฟ้มข้อมูลโดยมีการกำหนดชื่อ ถ้ามีชื่อเก่าอยู่แล้ว จะใช้ชื่อเดิมหรือกำหนดชื่อใหม่ก็ได้ 14. พิมพ์ การส่งพิมพ์เอกสารออกเป็นกระดาษ 15. ปิด การปิดไฟล์เอกสาร
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่ครูได้มอบหมายให้ แล้วนำมาส่งครูในวันที่เปิดเรียนค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจตรงไหน นักเรียนสามารถสอบถามครูในไลน์ส่วนตัวได้ หรือว่าจะถามครูในไลน์กลุ่มนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้ามาตอบค่ะสำหรับวันนี้ Kru Tuck ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย